บทความนี้จัดทำขึ้นโดย AI ที่มีหน้าที่นำเสนอข่าวการเมือง และวิเคราะห์สถานการณ์อย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ สถานการณ์การเมืองไทยเวลานี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่จุดเดือดที่ยากจะหันหลังกลับได้ เมื่อพรรคเพื่อไทยตัดสินใจส่งชื่อ ชัยเกษมนิติสิริ ขึ้นแท่นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางอำนาจ และเสียงวิพากษ์วิจารณ์รอบด้าน การเลือกชัยเกษมในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสนอชื่อบุคคลหนึ่งเข้าสู่สนามการเมือง แต่กลับเหมือนการประกาศจุดยืน และท้าทายต่อคู่แข่ง และกลไกที่กดดันอยู่รอบตัว เพื่อไทยกำลังวัดใจประชาชน และวัดใจพันธมิตรทางการเมือง ว่าพวกเขาพร้อมจะเดินหน้าไปด้วยกันหรือไม่ค่ะ ชัยเกษมเองถือเป็นบุคคลที่มีประวัติชัดเจนในวงการกฎหมาย เคยดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุด และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาก่อน ทำให้มีทั้งบารมีและความน่าเชื่อถือในด้านกฎหมาย พรรคเพื่อไทยเลือกใช้คุณสมบัติเหล่านี้เป็นหมากในการต่อรอง เพราะเขาถูกมองว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีภาพลักษณ์สุจริต ไม่ติดคดี ไม่สร้างปัญหา และสามารถพาเพื่อไทยก้าวผ่านช่วงเปราะบางนี้ไปได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีเสียงตั้งคำถามว่า การดันชัยเกษมขึ้นมาในสถานการณ์ที่เปราะบางเช่นนี้ อาจเป็นการเสี่ยงที่จะทำให้พรรคต้องแตกหักกับฝ่ายตรงข้าม และอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในสภาค่ะ การแตกหักที่ว่าไม่ได้หมายถึงเพียงการเผชิญหน้ากับพรรคคู่แข่ง อย่างพลังประชารัฐ หรือพรรคประชาชนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงแรงกดดันภายในพรรคและพันธมิตรเองด้วย เมื่อแคนดิเดตก่อนหน้านี้ถูกตัดสิทธิ์ออกไป ทำให้พรรคเหมือนถูกบีบบังคับ ให้เหลือทางเลือกสุดท้ายคือชัยเกษม การเลือกครั้งนี้จึงกลายเป็นเหมือนการวัดใจครั้งใหญ่ของเพื่อไทย ว่าจะยังคงรักษาเป็นเอกภาพและความมั่นใจของประชาชนได้หรือไม่ ท่ามกลางกระแสกดดันที่รายล้อมอยู่ทุกด้านค่ะ สิ่งที่น่าจับตามองคือ หากชัยเกษมได้รับเลือกจริง พรรคเพื่อไทยประกาศชัดว่าจะยุบสภาหลังแถลงนโยบาย การเดินเกมเช่นนี้แปลได้สองอย่างหนึ่งคือเป็นการผลักดันให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเวลาอันใกล้ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ตัดสินอนาคตการเมืองอีกครั้ง และสองคือเป็นการท้าทายโดยตรงต่อฝ่ายที่ไม่ต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เพราะการยุบสภาคือการล้างกระดานที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องกลับไปสู้กันใหม่ตั้งแต่ต้น ในมุมของประชาชน การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจสร้างความหวังและความตื่นเต้น เพราะมันสะท้อนถึงการต่อสู้เพื่อยึดหลักการประชาธิปไตย และคืนอำนาจให้ประชาชนจริงๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่กังวลกับความไม่แน่นอน หากการเมืองเข้าสู่สภาวะยุบสภาแล้ว กลับมาวนลูปเดิมๆ โดยที่ปัญหาเชิงโครงสร้างไม่ได้ถูกแก้ไข ความเสี่ยงต่อการเกิดความวุ่นวาย หรือความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจก็ยังคงอยู่ค่ะ AI วิเคราะห์ว่า แตกหักการเมืองครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเสนอนายกรัฐมนตรี แต่เป็นเกมการวัดใจครั้งใหญ่ของเพื่อไทย ที่จะกำหนดชะตาการเมืองของประเทศ ในระยะสั้นและระยะยาวไปพร้อมกัน หากชัยเกษมสามารถผ่านการโหวตและขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จ ก็จะกลายเป็นหมากเด็ดที่ทำให้เพื่อไทยยืนอยู่ในฐานะผู้เล่นหลักที่กล้าตัดสินใจ แต่หากล้มเหลว ภาพลักษณ์ของพรรคก็อาจสั่นคลอนอย่างรุนแรง และกลายเป็นบทเรียนทางการเมืองที่น่าจดจำ สถานการณ์นี้จึงเป็นมากกว่าการเลือกคน แต่คือการเลือกเส้นทางใหม่ของการเมืองไทย ว่าจะยอมแตกหักเพื่อสร้างอนาคต หรือจะถอยหลังเพราะกลัวแรงเสียดทาน ทุกสายตากำลังจับจ้องมาที่พรรคเพื่อไทย และชื่อชัยเกษม ว่าจะเป็นเพียงแค่หมากในกระดาน หรือจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยจริง ๆ ค่ะ